สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆกัน หลังจากไปออกกำลังกายมานะคะ เดินผ่านบ้านป้า ป้ากำลังถอนผักกาดเขียวใหญ่อยู่พอดีนะคะ ทางใต้จะเรียกเจ้าผักชนิดนี้ว่า ผักกาดฉุน ออกเสียงเรียกว่าผักกาดชุน ซึ่งทางใต้เราจะนิยมนำมาทำเป็นผักดองกินคู่กับขนมจีน หรือทำเป็นผักเหนาะจิ้มกับน้ำพริกนะคะ บางบ้านก็จะเอามาทำเมนูแกงกะทิกับปลาย่างก็อร่อยมากเลยค่ะ เจ้าผักชนิดนี้จะมีรสชาติขมฉุน กลิ่นคล้ายๆวาซาบินะคะ มีความฉุนขึ้นจมูกนะคะ นี่คือลักษณะลำต้นของเขานะคะ ไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนๆมีเจ้าผักชนิดนี้กันบ้างหรือเปล่า หรือมีชื่อเรียกแตกต่างกันยังไงส่งมาบอกกันได้นะคะ แต่อย่าได้กลัวนะคะ ความฉุนความขมของเขาเวลาเรานำมาดอง หรือทำเป็นเมนูต่างๆก็จะหายไปค่ะ รสชาติคล้ายๆเราทานมะระยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เจ้าผักชนิดนี้เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหาทานยากแล้วนะคะ ป้าที่บ้านก็พยายามอนุรักษ์ไว้นะคะ เก็บสายพันธุ์เขาไว้ พอได้ปลูกกันรุ่นต่อรุ่นค่ะ ในส่วนของพี่นั้นวันนี้ก็จะถอนพาไปทำหลายเมนูเหมือนกันนะคะ กะว่าจะนำไปดองกินกับขนมจีนนะคะ แล้วก็พาไปจิ้มน้ำพริก ในบางส่วนก็จะแบ่งให้แม่แกงกะทิกับปลาย่าง ซึ่งเป็นเมนูโปรดของแม่เลยค่ะ เจ้าผักกาดเขียวหรือผักกาดฉุนชนิดนี้ ท่านนั้นก็ต้องขอตัวช่วยป้าถอนผักกาดฉุนกันก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ